สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่าน เชฟยันมาแล้ว
บ่าวอุดรมาแล้ว
บ่าวอุดรก็มาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เมื่อกี้นี่บ่าวอุดรสูนหลายท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าต้องโดนเนาะ มันไปส่งหวดแม่ง ส่งตาย พ่อตายแม่มึงโดน
ขายหวด ขายหวด ขายกล่องข้าว ไปส่งกล่องข้าว บักห่าเอ้ย
มันไปส่งกล่องข้าวหรือมันหนีแล้ว อยู่หน้าบ้านครับท่านผู้ชม เพราะเราตามมันจนเห็นแล้วครับ เห็นเรียบร้อยแล้ว บ่าวอุดรทนไม่ได้ครับ บ่าวอุดรโทรก็บ่รับโทรศัพท์ครับท่านผู้ชม หรือมันเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเบอร์แล้วบ่ นะ
มันหลบหนี
มันหลบนะ
ไม่จริงนี่หว่า
โอ้ย ตายเลย ไอ้ผู้ที่ไอ้กะเทยสี่นะแม่ มึงอยากอายเขาบอก
ผู้ใด
อันผู้ที่ให้มันสี่นะแม่
อีจ้อยนั่นบ่
เออ โอ้ย ตาย เฮ็ดจังใดจังรับได้ผัวเป็นกะเทยแหม
ผมไปถึงหน้าบ้านมันนะครับ ผมไปได้ข่าวมาใหม่นะ เชฟยัน
ว่าไง
เคยจำได้ไหม เขามาบอกว่า มาว่าเล่าเรื่องถึงกับพ่อกับแม่มันน่ะ
เหรอ
เขาก็ยังไม่ต้อนรับมันนั่นน่ะ
เหรอ
ครับ
พ่อแม่ก็ได้ยินข่าวว่าชาวบ้านเขาบอก พ่อแม่ก็ยังไม่เอาท่านผู้ชม
ครับ
พ่อแม่ไล่ไปอยู่ทุ่งนา โอ้ย หาภาคผู้ใดสิเอาเนาะ เขาอยากอายกะเทย <laughs> เขาเอิ้นว่ากะลีบ้านกะลีเมืองใช่ไหมท่าน
แม่แฟนมันก็เหมือนกันนะ
อ๋อ แม่เมียมัน
เมียมัน
เออ ก็ไม่เอาเหมือนกัน
ครับ
เออ มันบอกว่าชาวบ้านน่ะ พอชาวบ้านพูดมันแก้ข่าวว่ายังไงท่านผู้ชม มันบอกว่าเกรงใจพ่อแม่เวลาจะไลฟ์สดขายของ พ่อมึงตาย เขารับมึงไม่ได้ เออ
เขาเล่าให้ฟังหมดแล้ว
เออ ชาวบ้านเล่าให้ฟังหมดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เป็นตาแล้วตน อีอัน <laughs> อีอยู่ข้างๆมันก็ได้ โอ้ย ถ้าผมเป็นเมียมันนะ ผมอายเอาปิ๊บคลุมหัวไม่พอนะ ผมขุดดินอยู่ ขุดรูอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> โอ้ย คนอย่างอุบาทว์ขนาดเลย
ใส่มันยังไม่ตื่น
<laughs> เออ ไม่รู้ตัวเองเอาซะเลยเนาะ รู้อยู่ ทำเป็นเข้มแข็งสักพักหนึ่งหลุด ว้าย ว่าซั่นว่า โอ้ย ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังแบบ เออ
นี่ บ่าวอุดรบอกตัวเปล่า บ่าวสดเปล่า สดไปดูกล้าม กล้ามเป็นมัดๆ
ชั่งน้ำหนักมาเลยนะ
ไม่ใช่กล้าม ไม่ใช่กล้ามดากนะ กล้ามแขนนะเนี่ย อันนั้นโชว์กล้ามดาก
ของมันกล้ามดาก มีแต่กระดูก
โอ้ย ตายเลย โอ้ย ท่านผู้ชม
ขอบคุณนะที่บอกว่าไอ้ชื่อญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมาแล้ว มาแล้วเนี่ย เออ มันเคียว เออ กูจะเคียวไปดักหัวมึงเหรอ กูไปเอาของของมึงมาเคียวหรือไง
แม่โกะของขึ้นแล้ว
โอ้ย มาเดือดร้อนแทนกู
แม่โกะ เราไปนั่งคุยกับชาวบ้านเนาะ พักใหญ่หนึ่งเนาะ โอ้ย ชาวบ้านพูดแบบ คือเขาไม่เอาอะ
ชาวบ้านน่ะด่าพวกมึงอย่างกับอะไร
เออ โอ้ย เขาบอกว่าเอือมระอา
สวะขยะ
เออ เสียบ้านเสียเมืองเขาเลย
แหม มีการมาบอกว่าเชฟยันเนี่ยสกปรก
เออ
พระบิดานี่ยังสะอาดกว่า มึงเคยแดกแล้วหรือไงขี้ไคลเนี่ย
<laughs>
ยแดก
เติมมา เติมมา
ไอ้ผู้ขี้
โอเค
บักผู้ขี้ มีการด้วย ด่าไอ้นี่ ด่าไอ้คนแก่ๆ เฒ่าๆ มาแล้วมาแล้วเนี่ย ไปด่าคนแก่เนี่ยบาปนะมึง
นั่งไลฟ์สดหัวพ่อไง
แหม เงินเขาก็ได้ของเขา แล้วไปเดือดร้อนอะไรแทนเขา แหม มันก็หาว่าเราไปเกาะกระแส ไม่มีอะไรทำ FC จ้างมา จ้างมา กูก็ดีใจ
ได้ค่าจ้างไง
ได้ค่าจ้าง อุ้ย ไม่
ยืนไลฟ์
ท่านผู้ชมแชร์ออกไปก็แชร์ออกไป
ไปยืนไลฟ์สด 2 ชั่วโมงขายกล่องข้าว
นี่
ไม่มีซื้อ
FC เขาจ้างมาด่ามึง
โอ้ ท่านผู้ชม ผมเห็นอาการบ่าวอุดรตอนที่นั่ง ท่านผู้ชมดูหน้าปกนะ ตอนที่นั่งเคร่งเครียดมากเลยอ่ะ มันยามใดมันสิมา ยามใดมันสิมา โอ้ย สูนคัก ควันออกหัว ท่านผู้ชมเอ้ย สูนคักเลย <laughs> เออ นี่เขาเรียกว่าของแท้ของจริงนะเนี่ย โอ้ ต้องยอมรับน้ำจิตน้ำใจบ่าวอุดรจริงๆ
ไปถึงหน้าบ้านแล้วไม่อยู่ ถ้ามึงจะเจอกูไปที่จำปาดง
นี่
เอาไง
มันบอกว่ามันไม่ชอบเชฟยะ แล้วเห็นหน้าแล้วแบบว่า อะไรนะ มันบอกว่าอะไร เห็นหน้าแล้วเหมือนอะไร
เหมือนอะไรล่ะเธอ ไม่ได้ไปดูคลิปมันนะ
<laughs> เหมือนศรราม
อ๋อ
แล้วมันบอกว่า อุ้ย อุ้ย มันตามเชฟยันอย่างกับอะไร ขนาดนะ ไอ้คลิปกินเนื้อเนี่ย มันยังไปดูเลย
เอาจริงเหรอ เอามาดู
แล้วมันรู้ได้ยังไง
โอ้ย พ่อมึงตาย หมาสี่แม่มึง
มันอิจฉา
โอ้ย คลิปนี้มันก็มาเหรอ ไม่บอก โอ้ย ตาย
แม่เห็นกินเนื้อ 15 โล มันอิจฉา
โอ้ย ตายแล้ว
ไม่มีปัญญาซื้อ
มึงก็เที่ยวจะให้เขาไปสี่หูขี้ มึงอย่า มึงก็หาซื้องัวมากินนะ
ไม่มีปัญญาซื้อเนื้อไง เออ อิจฉา
ฮะ
ตอนนี้มันยังโกรธอยู่เนี่ย
เอาไปยังก็ <laughs> อ้าว ตายแล้ว ทำไมให้ผัว อีอัน อีหยังก็เมียมันน่ะแหม
โอ๊ย
คือให้ผัวไปให้เขาสี่หูขี้วะ
เขาเรียกว่าอีพวกวิปริต
ไม่ตื่น
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
คนอะไรโง่ได้ใจจริงๆ
โง่ อีนี่กัน
แม่มันน่ะ
เออ อีห่านี่ก็โอ้ยเนาะ ผัว
มันหาผัวไม่ได้
ผัวอ่อนไหนเลยอยู่ก็เอาเนาะ อีภาคขี้มึง
มันเมา
เออ
มันบอกว่าแม่โกหาผัวไม่ได้
มันสงสัยมันสูบยามา เพราะอีภาคมันนี่
ถ้ากูไปเจอผัวแบบมึงกูก็ไม่เอา
เอ้ย โอ้ย ใครจะไปเอาอ่อนในเล่อย่างนั้น เออ
บ้า
เออ ไปให้เขาสี่หูขี้มาเหรอฮะ นั่นมาสี่อย่างของอีภาคกี้มึงเอ้ย
แหละแสบเว้ย
<laughs> โอ้ย บ่าวอุดร อย่าโมโหมันหลาย อย่าเหยียบแฮงหลาย
แหม มันบอกจะหาผัวไม่ได้
อ๋อ คนอะไรหน้าตามันก็ไม่ขี้เหร่นะ ทำไมไม่เอาไอ้แอวเหลวเอแล่งั้นน่ะ อ้าว โอ้ย ตาย อันปากมันบอกว่ามันใส่ตะกร้อใช่ไหม มันดัดฟัน <laughs> หาตะกร้อมาใส่มันหน่อยเด้อ
ก็บอกให้พวกเราใส่ตะกร้อ โอ้ย มันน่ะใส่อยู่เต็มปากเลยเนี่ย จะเอาจอบมางัดปากมึง
มันจะมีร้านขายจอบอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไปซื้อมาถาง
ถางหยัง
ถางขนออกจากปาก คนอะไรหน้า
เออ
หน้าตาอัปลักษณ์ น่ารังเกียจ
เออ หน้าตามันก็น่ากลัว ยังทำตัวน่าเกลียดอีก บักภาคกีม
แหม มาบอกว่าเชฟเนี่ยไม่มีงานคิว ไม่มีสอนอะไรพวกเนี้ยไม่มี
เหรอ
โอ้ย มานั่งไลฟ์สดอยู่ได้นู่นนี่นั่น
เหรอ
มันหนักหัวพ่อมึงนะไง
ว้าว โดน โดน
งานคิวเขาอะไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปสอนทุกวัน เขานัดมาก็ไปสอน ทำไมกูต้องไป
เวลากูสอนกูต้องไปแจ้งความกับมึงด้วยเหรอ
ไปแจ้งรายละเอียดกับมึงด้วยเหรอ เป็นเหี้ยอะไร
มึงเป็นพ่อกูเหรอ
เสือก
สอนทำอาหารก็นั่งสอนแป๊บเดียว ยืนแป๊บเดียว ไม่ใช่เหมือนขายของข้าวยืนขาย
ขาย
คนอะไรขายหวด
มันขายหวดบังหน้าที่ไหน มันขายดาก
ขายดาก
ไม่ใช่ขายหน้าเอาผ้ารอดนะ ขายหวดอะ
ที่มันได้เมียมาก็เพราะว่านี่แหละ
เหรอ
เมียแม่งเปย์ไง
เหรอ เขาได้ยินข่าวว่าเมียมันไปเป็นแม่ยกใช่ไหม
เออ เอาพวงมาลัยไป
โอ้ ตาย ไปคล้องกะเทยนี่นะ โอ้ย
20 บาท 20 บาท
20 บาทได้เลย ว้าย ท่านผู้ชมแชร์ แชร์ แชร์
ได้เมียมาเพราะพวงมาลัย
โอ้ ตาย
อ๋อ ใช่ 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 เป็น FC ใช่ไหมแต่ก่อนนะ
โอ้ย
แต่ก่อนมันเป็นนั่นอะไร
เป็นแม่ยก แม่เล้า
เป็นแม่ยก
โอ้ย แม่อะไร แม่เล้าเหรอ
แม่เล้า แม่เล้า
โอ้ย ภาคมึงเอ้ย
ไปมาเลยยกขึ้นขี่
โอ้ย ตาย เมาที่ปัตตานีเนาะ มันเมาใช่ไหม
เมา
โอ้ย ตายแล้ว ไอ้มึงเอ้ย มึงก็มาเสียคนก็มาเสียเพราะกะเทยนะ อีภาคกีมึงเอ้ย
คิดได้ก็สาย
คิดได้ก็สายแล้ว
โอ้ย มันเอาอีท่าไหนไม่รู้ เลยเป็นกะเทยเลย
สงสัยตอนมันเอาไม่ใช่มันแน่นอน
อ๋อ ใช่
เมื่อวานเห็นมันใส่ชุดอะไรลายๆนั่นน่ะ
<laughs> คิดว่าอันตัวอย่างที่เล่นการ์ตูนใช่ไหม ตัวร้ายๆ ตัวเสื้อ ชุดยีราฟใช่ไหม
จิ้งเหลนไฟหรือเปล่า
จิ้งเหลน
เออ
ไม่ว่าเหมือนจิ้งเหลน
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชม โอ้ย มีแต่คนหัวขวัญเต็มไป
กี่คนแล้วเนี่ย
200
จิ้งเหลนไฟ
จิ้งเหลนไฟ โอ้ย ชุด เบิ่งชุดแม่ โอ้ย ตาย อันกระเป๋าก็เพราะกระเป๋า หมาสีแม่มึงเอ้ย
มันบอกว่าอีแม่เฒ่าเนี่ยนะ อายุ 70 กว่าแล้วมานั่งทำยูทูบ เพื่อหายอดวิว ไปเลียไข่ชัยพลเค็ม แปลว่ามึงอะเลียมาแล้ว มันถึงรู้ว่าเค็ม
มันอยากเลียอยู่ แต่มันไปเลียโดนกระดาน
อ๋อ
ที่ชัยพลเขานั่งอยู่นะ มันคิดอยากมันห่อกลับไปในแคมป์มันด้วยอะ
เออ แหม ไปว่าช่องนู้นช่องนี้ เขาเอาตัวมึงให้รอดซะก่อนเถอะ
ไม่ เราตัวมันไม่เป็นไรหรอก ตัวมันกะเทยอยู่แล้ว แต่ว่าเมียมันนะสิ
อ๋อเหรอ
เมโกะ เออ น่าสมเพชเวทนาอีภาคเอ้ย
อีภาคกี่มึง อีปอบ
เออ คนแถวนี้เขาเล่าลือกันมาก เราขำมาก เราอยากจะอัดคลิปเขา แต่ว่าเขาบอกว่าเขากลัว เขากลัวแบบกลัวมันเห็น กลัวมันรู้ เพราะมันเป็นคนแถวนั้น
แหม มาบอกพวกกูเนี่ยไปจำปาดง ไปเกาะชัยพลแดก แล้วมึงไปกกอก ไปเกาะใครแดกล่ะ ฮะ
เออ มีชีวิตได้ก็เพราะชัยพลนั่นแหละมึงเอ้ย
แม่ง มีแม่ไปทั่วกกอกเลยนะ
ไม่เห็นแม่มึงช่วยมึงทำยอดวิวเลยไอ้คุกขี้
คนนั้นก็แม่ คนนี้ก็แม่
เออ เออ
ตาย
ตายแล้ว
เป็นกูไม่ใช่แม่กู กูไม่เรียกแม่หรอก
เออ เนี่ย เวลาเมโกะโมโหนี่นมกระดิกนะ มึงรู้ไหม ติดเหลืองกะซ่างมัน คลิปนี้กูบ่เอาตังค์ดอก
เอาเลย เออ ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เอาทำใหม่ได้ เออ แต่ว่าที่เราออกมานี่ก็คือ เราสมเพชเวทนาผู้หญิง
ไม่ใช่ ก็สงสารมันไง เห็น
สงสารลูกมันด้วย เออ โอ้ แม่งเอ้ย ลูกทำไมมาได้รับเวรกรรมขนาดนี้
เห็นขับรถอยู่แล้วก็พูดไปด้วยด่าไปด้วย
อ๋อ โอ้ย ตาย น่าสมเพชเวทนา เออ ติ๊บเขาติ๊บเดียว มึงไปส่งเบิดมื้อบอกพามึง มึงเห็นใจบ่าวอุดรเนี่ย มาแตะไกลบักคุกขี้ เออ เอามาต้องกงต้องไกลดูที่รู้ว่า ส่งพ่อมึงเหรอ ส่งทั้งวันทั้งคืน
ขายดิบขายดีขนาดนั้นเลย กูเห็นขายอยู่ได้คืนละสามใบ
บ่ได้ดอกสามใบ เขาสั่งแล้วเขายกเลิก
อ๋อ ใครอยากได้
กวน เป็นคนกวน
เออ
ใครอยากได้ไปทักมันนะ ได้ข่าวว่าถ้าทักเสร็จ เสร็จมันเลย บอกว่า FC จ้าง โอ้ย เขาจ้างมาด่ามึงโดยเฉพาะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอความกรุณาแชร์ออกไปเยอะๆ นะครับ ให้คนรู้พฤติกรรมของมันนะครับท่านผู้ชม
อย่ามาเรียกว่าช่องอีญี่ปุ่น ญี่ปุ่น มาแล้ว มาแล้ว เรียกเลย อีเมโกะ
แน่จริงเรียกมาเอา
เรียกเลย แน่จริงก็เรียกมาเลย
โอ้ย มันว่าผมกินเนื้อดิบเหรอ ผมไปนั่งกินบนหัวพ่อมันเลย
มันอยากไง มันเห็นเนื้อตั้ง 15 โล มันอยาก มันอยาก
โอ้ ตาย
ไม่มีปัญญาซื้อ
ไม่มีปัญญาซื้อ
เออ <laughs> เมโกะว่าอย่าเวลาเมโกะโมโหอย่าส่องหน้าเมโกะ <laughs> โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย ผมเหลือโตนบ่าวอุดรมาก รอแล้วรออีกเนาะ เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันยังอีก
ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอ โมโหจนตาย
มันสั่นแล้ว ตอนนี้มันสั่นแล้ว
สั่นมากเลยนะ ที่มัน อุ้ย ที่เห็นมัน
มึงไปถามนะ ไอ้ทางเข้าปากซอยบ้านมึงน่ะ โอ้ย ตายแล้วท่านผู้ชมเอ้ย บอกจากใจเด้อ เขาพูดเขาลือกันหมดเลย มิน่าแหละถึงไปอยู่ในทุ่งนาน่ะ
เออ แล้วสืบมาเสร็จสรรพแล้วตำรวจน่ะ
ช่างมันเถอะ
<laughs> ก็สืบมาเสร็จแล้ว
โอ้ ขำกลิ้งเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย
เขาด่ากันทั้งตำบล
เออ แน่นอนมากเลย
รู้ตัวบ้างเปล่าเนี่ย
เพราะว่า แต่ว่ากะเทยมันมีทั่วโลก กะเทยน่ารักน่ะ
โอ้ย กะเทยคนดีๆ เยอะ ไม่ใช่กะเทยอัปรีย์แบบนี้
เอ้ย อัปรีย์แบบนี้ไม่เอาหรอก ลูกแม่ไหน พ่อแม่ไหน ญาติพี่น้องไหนเขาจะเอา มิน่าเขาไล่ไปอยู่ในป่า
อัปรีย์ยังไม่พอ จังไรอีก
แม่งธุรกิจเจ๊งก็หาว่าไอ้อะไร เมียท้องเหรอ เออ เมียใครก็ท้องได้ทั้งนั้นแหละ หุกควย เออ หมาสี่แม่มึงเอ้ย กูด่าเนี่ยนะ ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชม ผมเมื่อยการรอคอยเลยโมโหแทนบ่าวอุดรนะครับ โอ้ย เมียท้องบ่เอามาอ้างเขาแม่ ผู้ใดกะท้องเด้อ มึงก็ถามแน่ อันผู้ใดสี่เมียมึง
เออ
ผมว่ามันไปที่ไหนมันใส่ลายๆ เมื่อวานนี่น่ะ
<laughs>
หมาเห่าครับ หมาเห่าทั้งเมืองเลย
ไล่ออก ไล่ออก
ไม่ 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 ตอนที่ใส่อะถอดตัวไอ้
ไล่ก็ไล่โพดเด้อ
ไล่ออก
เอ้ย
ไล่เป็นแต่รังเกียจ
มันอาจจะทำแบบอุปริยะนะ แต่ไม่ได้ครึ่งของเขาหรอก อุปริยะเนี่ยเขาเป็น เขาเรียกว่านักปั้นมืออาชีพอ่ะ มึงอะปั้นแต่หูขี้นั่นแหละ ปั้นแต่เม็ดบักพริกนะแม่ หมาสี่แม่มึง
เออ
โอ้ย กูเงือดหลายว่ะ คนอะไรอัปรีย์ขนาดชาวบ้านเขาลือกัน พี่น้องท่านผู้ชม ลือกันตึ้งๆ เลยนะ เออ
ไม่รู้ตัว เออ ไม่รู้ตัว
เพราะว่าอันชาวบ้านอัน
มันกำลังอัดหน้าจออยู่นะ
<laughs> อัดเลย มึงอัดเลย
จุดไหนเข้าข้อกฎหมายมั่ง
อีขี้ฟ้อง เออ มึงฟ้อง ฟ้องไป
เอ้า เราด่าใครเนี่ย
เราด่ากะเทย
เราด่า
เออ แม่งกะเทยอัปรีย์ชิบหาย กะเทยดังในโลกโซเชียล แต่ดังในทางที่แบบสังคมเขาอะ เขาเรียกว่าขยะสังคมอะ ขยะสังคมอะ <laughs> แม่งเมียมันก็ โอ้ย อุบาทว์เนาะสู โอ้ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า
กะเทยแบบนี้นะครับ ตายว่าตายกันไปเผาแล้วครับ
โอ้ย
ช่วยซื้อมาให้หน่อย
ซื้อเสื้อให้ผมหน่อยครับ แม่งมันไปสำรวจผมจนขนาดนั้นเหรอแม่โกะ
เออ โอ้ แต่ว่ามันคลั่งไคล้มากเลยนะ โอ้ย ดูทุกคลิป
แสดงว่าที่โกรธผมนี่คือรักผมแต่ผมไม่รัก ผู้ใดที่ไปเอามึง
ตอนนี้มันหายใจฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด
โอ้ย มันตามกระทั่งกินเนื้อมันยังตามเลย
โอ้ย
มันจะไม่รักเชฟยันได้ยังไงเนี่ย
มึงรักกูได้ยังไง กูถามมึงหน่อย เออ มึงไม่สงสารเมียมึงเหรอ บักภาคกี้มึง เออ
ยังไงก็เลยหึงบ่าวอุดร
เออ
โอ้ สงสัยมันรักบ่าวอุดร
มันชอบบ่าวอุดร
เออ
เออ
ไปหาแล้วก็ทำไมไม่อยู่อ่ะ
เออ
เออ
ไอ้สัตว์
นัด อ้าว ขอเพลงนัดพบที่หน้า สน. หน่อย
บ่าวอุดรเอาเนี่ยในคอเจ้าไปอันสวนนั่นสะพายมันเนี่ย
สู้มันหน่อย ของมันใส่อย่างกับเป็นร้านทอง
เออ
บางคนเขาไม่รู้ว่ามีเงิน เฮ้ย
คนรวย
มึงถอดมาชั่งแข่งกันกับกู
นี่
อันของบ่าวอุดรนั่นของอยู่ในโค้ยเนี่ย 5 กิโล มึงเห็นบ่เนี่ย มุกกับมุกทอง เออ มึงจักบ่ ฮู้เลยเนาะ เอ้า
มีฝังมุกด้วยเหรอวะ
เอามี เขาไม่ใช่ไปหัวแปรงสีฟันเมื่อก่อนนะ ก็นี่ก็อุดรก็ใช้ทอง เออ
ตายแล้ว
เออ อันที่อันชั่งน้ำหนักนั่นเขาบอกว่ามันหนักเนี่ย มันหนักมุก